เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ เป็น Mitsubishi ครับ Mitsubishi Lancer รถปี เก้าเจ็ด เลยนะครับ รถสวยๆ สภาพยังดีครับ สีสันเดิมบาง เงางามรอบคัน ขายกันถูกๆที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นเอง กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ไม่ต้องตากแดดต้องเปียกฝน เครื่องเกียร์ดีครับ ใช้งานได้ปกติ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ตัวเกียร์ก็เปลี่ยนปกติ ภาษีเต็ม เล่มเอกสารครบ รถสวยๆคุ้มๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไปให้ด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ห้องเครื่องสวยสะอาดครับ สวยสะอาดบอดี้เดิมบางสนิทเลย ไม่มีรอยชนหนัก ซุ้มโช้คตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆ พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ